นี่ไง
นี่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 ยกกล่องเลย ยกกล่องเลย ยกกล่องนะครับม.3เรารักกันกับแมวเหมียว
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็มาซื้อ ของน้องกินค่ะ
ใช่ครับ วันนี้เรามาทำอะไรม.33เรารักกันแมวเหมียวครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ มาเรามาเลือกซื้อของกันครับ สวัสดีครับเยีย
ครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พี่เม้งไม่อยู่ใช่ไหม
จ้าไม่อยู่แล้ว
<laughs> เที่ยว <laughs> เรามาดูของลาต้าของแมวเหมียวกัน นี่ เยอะแยะเลยอันนี้ม.3เรารักกันแมวเหมียว
นี่พ่อจะเรานี่เอานี่
สมูทลาต้า
สมมติของลาต้า
ยกกล่องเลย
ยกกล่องไปเลยเนาะ
ไม่รู้กล่องข้างในนะเอากล่องเป็นกล่องมาเลย
นี่น้องพ่อ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เดี๋ยวจับหน่อยจับหน่อย
แล้วก็ ของพวกพี่ๆเป็นเนื้อปลา กล่องหนึ่ง
อันไหนเอ่ยพ่ออันนี้ นี่ไง
นี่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 ยกกล่องเลย ยกกล่องเลย ยกกล่องนะครับม.3เรารักกันกับแมวเหมียว
ช่วยเยอะๆเลยนะเนี่ย
<laughs> แล้วก็มีอะไรอีกหาของเล่นให้น้องด้วยดีกว่าวันนี้ม.3เรารักกัน
เอาอะไรดี
ของเล่นให้แมวเหมียวอะไรดี มีอะไรมั่ง เดิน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 ชมชมนี่หรือว่าอันนี้ดีกว่าอันนี้ยังไม่เคยไปเล่นเนี่ยกุ้งกิ้งเนี่ย
เอาเท่าไหร่อ่ะ
เอาสีอะไรเอาสีอะไร
อันนี้ดีกว่า
อ่ะดึงออกมา ทึก ของเล่นแมวเหมียวนี่ ผ้าเช็ดสัตว์เลี้ยงอ๋อ มีอะไรอีก
มีอะไรอีกอะไรอีก
ดู
นมยังอยู่ใช่ไหม
นมยังมีนมยังมี ดูก่อนดูก่อนครับดูก่อนร้านพี่เม้งนะครับจัดร้านใหม่แล้วนี่ จัดร้านใหม่นะโอ้ยมีกล่องด้วยอ่ะกล่องหนูมั้งไงนี่
ทรายก็ยังมีใช่ไหมพ่อ
สายยังมีอยู่ อะไรอีก โอ้ปกคอลาต้า
ไม่ต้องเอาเนาะ
ต้องเอาไม่ต้องเอาปกคอไม่เอา
เดี๋ยวเราไม่อยู่เดี๋ยวจะไอ้นี่อีก
เดินดูทางนี้ก่อน ครับ มีอะไรอีกมีอะไรอีก มีโอ อ่าน
พ่อเอาขนมไปดูสักถุงไหมอ่ะ
นมแมวเลียนมแมวเลีย
เอาปะอันนี้เนาะ
เอาไปชุดหนึ่ง โอเค เอาไปห่อหนึ่ง โน่แล้วก็ เราใช้ม.33เรารักกัน
33
ครับผม เดี๋ยวกำลังใช้ ชึก เดี๋ยวถือไปก็ได้ครับเฮีย ถือ
ประชาชนนะ
ครับผมม.3เรารักกัน เพื่อแมวเหมียวครับวันนี้
นี่แมวเหมียว
ม.33ครับ บัตรประชาชน
แล้วก็สแกนใบหน้า
เดี๋ยวยังไม่ตรงยังไม่ตรง ได้ป่ะขึ้นป่ะ
ลองดูขึ้นไหม
เอานี่ออกให้ตรงรูปสแกนใบหน้าครับ ครับ ขึ้นยัง ลองดูดิ
ขึ้นละ
โอเค ใกล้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 
อืม
ใกล้ใกล้ยื่นไปอีก ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ สวัสดีเร็วสวัสดีเร็ว
ดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
33 เรารักกันครับผม
ค่ะ